สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพและน่ารักทุกท่าน วันนี้พบกันในกรรมสนองทันตา โดยสอกระเช้าเพชร เมื่อกรรมตามมาทวงความยุติธรรม เพื่อชำระสะสางหนี้ชีวิต เมื่อนั้นความหายนะย่อมมาสู่ผู้ที่เคยคิดว่ากรรมไม่มีจริง อาฆาตโดยสอกระเช้าเพชร มนุษย์ทุกคนคงล้วนอยากดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและต้องเป็นไปได้หากไม่สร้างบาปทำกรรมเบียดเบียนเพื่อนร่วมโลกให้ได้รับความทุกข์ไม่ว่าคนหรือสัตว์ เพราะเป็นชีวิตหนึ่งเหมือนกันอย่าคิดว่าผู้ด้อยกว่าหรือสัตว์ซึ่งไม่สามารถสู้รบตบมือเราได้เป็นเรื่องธรรมดาเพียงแค่บาปเล็กน้อย ท่านอาจคิดผิด พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำสิ่งใดต้องได้สิ่งนั้นไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทกันเลย เรื่องที่จะเล่านี้เพื่อให้เห็นว่าผู้กระทำเกิดโกรธด้วยอารมณ์ชั่ววูบจนลืมไปแล้วด้วยซ้ำ แต่กรรมไม่เคยบกพร่องตามทวงคืนได้ทุกขณะเวลา ลัดดาสาวสวยรวยทรัพย์ เมื่อย่างเข้าวัยเกือบสามสิบปี ได้ทำงานในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง มีหนุ่มมาติดพันหลายคนในจำนวนนั้นมีหนึ่งที่เธอพึงใจ เป็นนักธุรกิจระดับใหญ่มั่นคง ดูนิสัยกันอยู่เกือบสองปี ต่างตกลงจะร่วมชีวิตคู่อยู่ด้วยกันในกรอบประเพณี ลัดดาจึงปรึกษาพ่อแม่ว่าเห็นดีด้วยหรือไม่ ซึ่งได้รับคำตอบจากนายนิรันดร์นางมาลัย ดาเห็นว่าดีก็เอาสิแม่ไม่ว่าอะไรหรอก ใช่เราโตแล้ว อะไรดีหรือไม่ก็คงรู้ นายนิรันดร์คล้อยตามภรรยา ว่าแต่คนนั้นเป็นใครอาชีพอะไร นางมาลัยไม่วายห่วงอนาคตของลูกสาว เขาทำธุรกิจการค้าค่ะทั้งส่งออกและก็ภายใน เออก็ดีแล้วนี่ แล้วไม่เห็นพามาให้พ่อกับแม่เห็นบ้างเลย นายนิรันดร์แกล้งเย้า เคยครั้งหนึ่งแล้วเมื่องานวันเกิดดาพ่อกับแม่คงไม่สังเกตหรืออาจลืมที่แนะนำว่าชื่อสัมพันธ์ไงคะ ลัดดาทวนความจำแก่ท่านทั้งสองซึ่งต่างครุ่นคิดชั่วครู่ นางมาลัยจึงพยักหน้าและก็เอ่ยอ๋อสูงใบหน้าเสียมหน่อยใช่ไหมนั่นล่ะค่ะ มารยาทดีนี่สายตาบอกเป็นผู้นำครอบครัวได้นายนิรันดร์เอ่ยสมทบ คุณพ่อจำได้หรือคะ อืมผิวคล้ำหน่อยคงงานยุ่งมากสินะ ใช่ค่ะส่วนมากอยู่กลางแดดเสียด้วยเพราะออกต่างจังหวัด เขารักเราแน่เหรอ นายนิรันดร์เหมือนย้ำเพื่อให้มั่นใจ สัปดาห์หน้าหนูจะพามาพบนะคะ ลัดดาตัดบท ทั้งสองพยักหน้ายิ้มในทำนองไม่ขัดใจลูกสาวคนเดียว เนื่องจากเห็นว่าวัยพอสมควรเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว ดีเสียอีกจะได้หมดห่วง เผลอไผลมีหลานให้พึ่งพายามแก่เฒ่าอีกด้วย ความรักเป็นไปอย่างราบรื่นเมื่อสัมพันธ์เข้ากับนายนิรันดร์และนางมาลัยได้เป็นอย่างดี จึงให้ฝ่ายญาติผู้ใหญ่ของตนมาทำการสู่ขอและแต่งงานในเวลาต่อมา เหมือนบุญวาสนาที่ลัดดาเป็นหญิงค่อนข้างมีใจเป็นกุศล เธอใส่บาตรแทบทุกวัน จึงทำให้นิรันดร์ต้องคอยตื่นเช้าไปด้วยเพื่อตักบาตรร่วมขันกิจการจึงเจริญ ด้านงานของลัดดาก้าวหน้าทุกปี นายนิรันดร์เลยยกที่ดินให้เป็นส่วนตัวเมื่อลูกสาวมาปรึกษาอยากซื้อที่ปลูกบ้าน จะต้องไปเปลืองเงินซื้อทำไมพ่อมีแกคนเดียว ความจริงอยากให้อยู่ที่นี่ตลอดไปบ้านก็ใหญ่พอนี่นะ นายนิรันดร์สีหน้าไม่สู้ดีนักเมื่อรู้ว่าจะต้องแยกจากกันกับลูกสาว คุณพันเกรงใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะต่อไปเราต้องมีลูกอีกจะวุ่นวาย เธอเสียงอ่อยเพราะรู้ว่าทั้งสองไม่อยากให้ไปอยู่ที่อื่นเนื่องจากตั้งแต่เกิดไม่เคยแยกกันอยู่ พ่อยิ่งอยากจะให้อยู่จะได้เลี้ยงหลานตอนแก่ นายนิรันดร์หมายถึงตัวเอง แม่ก็เช่นกันอยู่ที่นี่แหละยายดาหรือจะปลูกด้านข้างนี่ก็ได้บางบอนน่ะไกลจากที่นี่นะ นางมาลัยชี้ไปที่ว่างเปล่าด้านซ้ายของตัวบ้าน ทำให้ลัดดาที่มองตามนิ่งคิดและยิ้ม เออดีเหมือนกันนะคะแต่สนามเราแคบไปนี่คะ คุณพ่อไม่มีที่ให้ออกกำลัง ไม่เป็นไรเครื่องมือเยอะแยะอยู่กับที่โฆษณากันเกลื่อนว่าแต่สัมพันธ์เขาจะยอมไม่เท่านั้นแหละ เดี๋ยวดาลองพูดดูนะคะ แล้วพ่อก็ได้ข่าวไอ้ที่ติดกับเรานี่นะเขาจะขายเหมือนกันตั้งใจอยากจะถามอยู่ทีเดียว เหรอคะงั้นก็ดีจังคุณพ่อคุณแม่ลองสืบดูด้วยแล้วกันยังไงเดี๋ยวจะคุยกับสัมพันธ์ดู รู้สึกดีใจเรื่องพูดกับสัมพันธ์ให้ปลูกในที่เดียวกันคงไม่ยากได้ได้งั้นแกรีบไปปรึกษากับสัมพันธ์เขา บอกพ่อกับแม่ต้องการให้อยู่ที่นี่นะค่ะเธอรับปากกลับเข้าครัวช่วยสาวใช้ทำกับข้าวซึ่งเป็นกิจวัตร เพื่อต้องการให้พ่อแม่และก็สามีได้กินรสฝีมือของเธอเนื่องจากติดนิสัยตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน สัมพันธ์กลับถึงบ้านเกือบค่ำคุยกันระหว่างร่วมโต๊ะอาหารถึงเรื่องจะแยกไปซื้อที่ปลูกบ้าน นายนิรันดร์สีหน้าแช่มชื่นรู้ข่าวเมื่อโทรไปถามเรื่องที่ข้างบ้านทางโน้นไม่เกี่ยง เนื่องจากทิ้งรกร้างมานานหลายปีไม่มีใครซื้อเหตุเพราะรถเข้าไปไม่ถึงและน้อยเพียงครึ่งไร่เศษ แต่หากปลูกบ้านเพื่ออยู่นับว่ากว้าง พอรวมกับที่ของนายนิรันดร์ซึ่งติดกันจึงทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น พอดีใจที่ไม่ต้องแยกไปอยู่ที่อื่นนายนิรันดร์ยิ้มบอก จะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ นางมาลัยเอ่ยบ้าง แบบเสร็จคิดว่าลงมือได้เลยครับ สัมพันธ์ตอบเพราะไม่มีอุปสรรคอย่างใดทั้งเงินและที่พร้อมสรรพอยู่แล้ว สามเดือนให้หลังบ้านหลังงามจึงเรียบร้อยน่าอยู่พร้อมกับลัดดาท้องย่างเข้าเดือนที่หกสัมพันธ์จึงขอร้อง ผมว่าคุณลาออกมาดูแลบ้านดีกว่านะ ไม่หรอกค่ะอยากอยู่จนเกษียณเธอแย้ง ตายพอดี อีกตั้งสามสิบกว่าปีไม่เอาหน้าผมขอร้อง เธอไม่อยากขัดใจสามี อีกอย่างท้องแก่อุ้ยอ้ายจึงลาออกก่อนเกษียณ ทั้งที่เสียดายงานมั่นคง เมื่อมีเวลาว่างมากขึ้นยิ่งทำให้ลัดดาเร่งทำบุญสร้างกุศล หวังส่งผลถึงลูกซึ่งใกล้คลอดไม่กี่วันข้างหน้า สัมพันธ์เห็นด้วยเนื่องจากมีนิสัยโอบอ้อมอารีเช่นกัน จนเมื่อวันสำคัญมาถึงคลอดลูกออกมาเป็นหญิงน่ารัก นายนิรันดร์กับนางมาลัยไม่ต้องพูดถึงดีใจยิ่งกว่าใครทั้งหมดสั่งจ้างสาวใช้เพิ่มอีกหนึ่งเพื่อคอยเลี้ยงหลานโดยเฉพาะ ซึ่งลัดดาไม่อยากทำเช่นนั้นเธออ้างเหตุผลอยากเลี้ยงด้วยตัวเอง สัมพันธ์เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เอ่ยกับพ่อตาแม่ยายระหว่างขับรถออกจากโรงพยาบาล แม่กับลูกจะได้ใกล้ชิดกันนะครับผมกลัวติดนิสัยคนใช้หากไม่ดีปัดโธ่เราเองก็อยู่กันครบไม่ได้ไปไหนสักหน่อยจะได้แบ่งเบาความเหนื่อยของยายดานางมาลัยแย้ง เดี๋ยวหนูก็เป็นง่อยแล้วค่ะคุณแม่และคนใช้เดี๋ยวนี้หาง่ายที่ไหนดาเลี้ยงเองทำเองได้แน่ อ่ะก็ตามใจเห็นว่าเพิ่งคลอดก็ดีลูกจะได้อบอุ่น นายนิรันดร์ต้องยอมจำนน ชีวิตของสัมพันธ์ลัดดาน่าจะราบรื่นมีความสุขโดยฐานะที่มั่นคงยิ่งขึ้น จนเกิดลูกคนที่สอง เป็นชายทำให้ทั้งครอบครัวดีใจกันยกใหญ่ เฝ้าฟูมฟักให้เป็นเด็กดีทั้งคู่ สองคนตั้งใจเรียนไม่เกกมาเรเกเรเที่ยวเตรนายนิรันดร์และนางมาลัยสุดดีใจในตัวหลานสาวหลานชาย ทำพินัยกรรมยกมรดกให้ทั้งหมด ที่ดินพร้อมบ้านไม่น้อยล้วนมีราคา ก่อนทั้งสองจะลาโลกไปด้วยอาการสงบห่างกันแค่ปีเศษ นายนิรันดร์ก่อนตามด้วยนางมาลัยทำให้ครอบครัวของสัมพันธ์และลัดดาเริ่มเกิดการกระทบเรื่องกรรมตามความเป็นจริงของสัตว์โลกซึ่งเป็นสัจธรรมแน่แท้ ลัดดามีอาการเศร้าซึมโดยไม่รู้ตัวชอบยืนเมอบนชานบ้านทรงไทยที่สัมพันธ์สั่งออกแบบโดยเฉพาะด้วยความชอบส่วนตัว เนื่องจากเป็นชาวต่างจังหวัดมาก่อนมองบ้านอีกหลังที่นายนิรันดร์นางมาลัยนั่งกอดหลานล้อเล่นครั้งละเป็นเวลานานๆ ขณะนั้นเธออายุย่างห้าสิบปีลูกสองคนเริ่มเป็นหนุ่มสาว สัมพันธ์เฝ้าสังเกตพูดกับลูกสาวเสมอในความเปลี่ยนไปของผู้เป็นภรรยา แม่แกทำไมเดี๋ยวนี้เงียบยืนชะเง้อแต่บ้านยายคิดอย่างพ่อไหมสิริน คงคิดถึงตากับยายมั้งคุณพ่อ แสดงว่าแม่ยังตัดใจไม่ได้ในความเป็นจริงจำไว้นะลูกคนเราชีวิตไม่เที่ยงแท้ทำอะไรอย่าประมาทเด็ดขาดยิ่งสมัยนี้สารพัดที่จะต้องระวัง ค่ะรินคิดอยู่เสมออยู่แล้ว ลูกสาวหันตอบด้วยสีหน้ายิ้ม นานวันเข้าลัดดายิ่งเงียบขรึมไม่พูดจากับครอบครัว จนสัมพันธ์ต้องถามด้วยความเป็นห่วงดาคุณไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ฮะไม่เนี่ย หล่อนส่ายหน้ายกเท้าไขว่ห้างตอบสามีระหว่างหยิบถ้วยจิบกาแฟ ที่ถามเพราะบางครั้งเห็นยืนเมอมองที่บ้านหลังโน้น คิดถึงคุณพ่อคุณแม่หรือ สัมพันธ์เดินไปหยุดมอง ก็มีบ้างค่ะเพราะท่านเคยอยู่กับเราจากไปทั้งสองคนเลย หล่อนเอ่ยเสียงเรียบลุกเดินตามไปหยุดมองบ้านหลังนั้นบ้าง มันเป็นธรรมชาติของการแก่เจ็บตายไปวัดเกือบทุกสัปดาห์ไม่ฟังคำที่พระท่านให้ข้อคิดเลยเหรอ ฟังแต่อดไม่ได้ ดาคิดไปว่าถ้าเราสองคนจากโลกนี้ลูกเต้าจะอยู่กันยังไงว้าเหวเหมือนดาหรือเปล่าลำบากหรือสบายแค่ไหน โอ้ยนี่แหละจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าไม่เอาน่าลูกโตกันแล้วอย่าคิดไกลถึงขนาดนั้น ก็พยายามหลายครั้งแต่มันอดไม่ได้สักทีเวรกรรมของดาหรือเปล่าเนี่ย เสียงหล่อนเหมือนมีความทุกข์สาหัส สัมพันธ์จึงรีบเข้าวัดเมื่อมีเวลาปรึกษาพระเพราะหลังจากวันนั้นลัดดามีอาการมากขึ้น ครอบครัวผมไม่ลำบากเลยเมื่อเปรียบเทียบทั่วไปแล้วทำไมเหมือนมีกรรมล่ะครับท่าน นี่ละโยมความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติหรือเงินทอง มันเป็นที่ใจ ผมจะทำยังไงถึงแก้ไขมันได้ไม่ให้เธอร้อนรุ่มล่ะครับหลวงพ่อ มันยากอยู่อย่างนี้ถ้าจะให้อาตมาพูดก็ต้องว่ากรรมเก่าเพราะโยมทั้งสองทำบุญไม่น้อยเหมือนกันไม่ใช่หรือ พระผู้เคร่งในวินัยวัดที่สัมพันธ์ลัดดาไปฟังเทศและทำบุญบ่อยครั้งบอกตามที่สันนิษฐาน ใช่ครับผมคิดถึงข้อนี้เลยมาปรึกษาท่าน ให้โยมลัดดาหมั่นนั่งสมาธิใส่บาตรน่ะดีแล้วกรวดน้ำไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยล่ะลองทำดูนะ ครับท่าน สัมพันธ์ลากลับค่อยๆเรียบเคียงพูดกับภรรยาเพราะกลัวที่จะโกรธเนื่องจากหล่อนทำเป็นประจำอยู่แล้ว อย่างที่พระแนะนำแต่ไม่ดีขึ้น สามร้ายในวันหนึ่งยามบ่ายลูกสองคนยังไม่กลับจากเรียนสาวใช้ไปตลาดซื้อกับข้าวอยู่แต่สัมพันธ์วันนั้นไม่เข้าบริษัทจึงอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องด้านใน ลัดดานอนดูโทรทัศน์ที่ห้องโถงพายุกระหน่ำอย่างรวดเร็วฝนตกพรั่งพรูจนหล่อนต้องรีบลุก เห็นสาวใช้ตากเสื้อผ้าไว้ที่ราวริมชานบ้านรีบลุกก้าวเปิดประตูกระจกวิ่งไปเพื่อเก็บด้วยอารามตกใจพายุพัดแรงไม่ทันมองดูว่าตรงนั้นใกล้ถึงราวตากผ้ามีร่องซึ่งทำไว้หลายปีสำหรับให้ลูกสาวลูกชายถ่ายของเสียเมื่อตอนเด็กยังคลานอยู่ก้าวถลำพรวดถึงข้อเท้าโอ๊ย หล่อนร้องท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่ลืมหูลืมตาทิ้งตัวลงนั่งบิดกายเร่าชักเท้าไม่ขึ้นเจ็บแปรบถึงหัวใจร้องเรียกสัมพันธ์ไม่ได้ยินเนื่องจากเสียงฝนดังและอยู่ถึงข้างในแต่ยังเคราะห์ดีสามีเดินออกมาปิดหน้าต่างแล้วก็เลยไปหาของกินเห็นนั่งกวักมือเหยียงเหยียงกลางสายฝนจึงพรวดถึงประตูร้องถามเพราะเข้าใจว่าเกิดอาการหลอนขึ้นอีก ดาไปนั่งตากฝนทำไมเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกไม่ฉันฉันนี่นี่นี่หล่อนชี้ที่เท้าทำไมนะว่าอะไร สัมพันธ์ป้องปากตะโกนขณะฟ้าแลบลั่นเปรี้ยงหล่อนหลบตามสัญชาตญาณ เท้าฉันติดร่องหล่อนเงยหน้าอย่างลำบากตะโกนสัมพันธ์ไม่ได้ยินอยู่ดีแต่กลัวภรรยาเกิดอาการผิดปกติวิ่งออกไปยังชานเรือนเพื่อขอร้องให้เข้าบ้านซึ่งห่างจากประตูราวสิบเมตร ถึงกับตกใจเมื่อปรากฏเท้าของลัดดาดึงไม่ขึ้นค่อยๆช่วยอย่างทุลักทุเลขณะหล่อนร้องด้วยความเจ็บปวดและที่สุดสำเร็จก็อุ้มเข้าห้องได้ โอ้ยปวดข้อเท้า คุณเดินยังไงไม่ดูให้ดีสัมพันธ์เสยผมที่เปียกชุ่มเช่นเดียวกับลัดดา ใครจะอยากให้ผ้าละคุณบอกให้ปิดหลายหนแล้วก็ไม่ยอมสักทีหล่อนต่อว่าลืมจริงๆผมขอโทษสัมพันธ์เดินไปหยิบยาหมองเพื่อทาแก้ปวดประทังดูเหมือนจะยิ่งเจ็บหนักร้องลั่นบอกพอแล้วปวดเหลือเกิน ครวญครางอยู่จนฝนหาย ลูกและสาวใช้กลับมาเห็นท่าไม่ดีสัมพันธ์รีบนำไปหาหมอเพื่อเอ็กซเรย์ว่ากระดูกเป็นอย่างไรโชคดีที่หมอบอกกระดูกเรียบร้อยคงเคล็ดและแพลงเท่านั้น ผมจะให้ยาแก้ปวด ครับสัมพันธ์รับยาพากลับบ้านให้นอนพักแต่อาการไม่ทุเลาแม้จะใช้ยาแก้ปวดไปแล้วซ้ำมีอาการบวมแดง วันรุ่งขึ้นต้องพากลับไปคลินิกอีกครั้งขอให้ตรวจถี่ถ้วนหน่อยคุณหมอนำฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาให้ดูรับรองกระดูกไม่หักเด็ดขาดอย่างที่ทั้งสองกลัวอาจจะยังระบมจึงจำใจต้องพากลับเดินขโยกขเยกนอนพักยังห้องโถงเป็นอยู่อย่างนั้นเข้าวันที่สามให้แปลกใจอาการบวมเหมือนเดิมแต่ปวดมากสุดทรมาน นั่งคุยระหว่างกันสองคนในห้องที่ลัดดาใช้นอนพัก หลังจากพยุงออกจากห้องส่วนตัวด้านล่าง มันเป็นเวรของฉันจริงๆไปไหนก็ไม่ได้ ไปโรงพยาบาลอีกดีไหมสัมพันธ์ซึ่งร้อนใจเอ่ยถาม ก็เหมือนกล่าวแหละหมอคงบอกระบมกระดูกไม่เป็นไร หล่อนเสียงรำคาญ สัมพันธ์มองหน้าภรรยาครุ่นคิดเป็นอะไรแน่ จิตคิดไปถึงเรื่องบาปกรรม ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่บุญด้วยซ้ำที่ทำมากใส่บาตรฟังธรรมช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อน แล้วอะไรกันล่ะที่ต้องมีทุกข์ มิใช่เฉพาะสองคนลูกเต้าสาวใช้พลอยเป็นห่วงไปหมด คิดแล้วก็นึกอีกสารพัดแวบหนึ่ง คำของท่านมหาพระที่วัดเคยพูด กรรมนะโยมไม่แน่เสมอไปหรอก บางทีเกิดจากชาติก่อนก็ได้เขาตามมาทวง ค่อยๆพูดถามภรรยาเพื่อไม่ให้หล่อนโกรธ ดาเคยทำบาปอะไรไว้บ้างหรือเปล่าผมหมายถึงตั้งแต่เด็กเลยนะ ไม่เนี่ย หล่อนตอบฉะฉานในความมั่นใจ คิดให้ดีอย่าเพิ่งรีบตอบเราต้องหาสาเหตุข้อเท้าคุณไม่เป็นอะไรบุญคุณก็ทำเสมอเสมอแล้วทำไมต้องโชคร้าย สัมพันธ์ซึ่งอายุมากเข้าเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเต็มหัวใจ ทำให้ลัดดาคิดย้อนหลังไปอีกตั้งแต่จำความได้ หล่อนกัดริมฝีปากพยักหน้างึกงึกบอกสามี หรือจะเป็นคราวนั้น มีเรื่องใช่ไหมดาสัมพันธ์จับมือหล่อนบีบ จิตใจเริ่มตื่นเต้นคิดว่าต้องมีอย่างหนึ่งแน่ชัด ค่ะหล่อนตอบเสียงค่อยและเริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่ออายุ สิบสี่สิบห้า ปีจำไม่ได้ ชอบช่วยสาวใช้ทำกับข้าว ให้นางมาลัยนายนิรันดร์กินเสมอ ครั้งหนึ่งคนใช้ลาเยี่ยมบ้านจึงอาสาทำครัวเองกลับจากเรียนแวะตลาดจ่ายกับข้าวเรียบร้อยคุณพ่อชอบปลาจระเม็ดมากได้ซื้อมาตัวหนึ่งทอดจนเหลืองน่ากินใส่จานครอบไว้ด้วยฝาชีกะวันนี้โชว์ฝีมือเต็มที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจึงรีบวิ่งไปรับ เพื่อนคุยนานจนวางหู รีบกลับเข้าครัวเพื่อทำอาหารต่อจะเก็บปลาเข้าตู้กับข้าวก่อนเนื่องจากว่าท่านทั้งสองจะกลับก็คงเกือบค่ำ เปิดฝาชีใจหายวาบปลาจระเม็ดในจานหายแล้ว เดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หมดกระจายทำกับข้าวต่อนั่งร้องไห้กลางห้องที่บ้านโน้น หล่อนชี้มือมองไปยังบ้านของนายนิรันดร์นางมาลัยซึ่งปัจจุบันปิดเอาไว้ ยกแก้วน้ำบนโต๊ะขึ้นดื่มแก้คอแห้ง แล้วยังไงอีกครับสัมพันธ์ช่วยรับแก้วมาวาง ขณะซัก คุณพ่อคุณแม่เห็นฉันร้องไห้ถามว่ามีเรื่องอะไรเหรอก็เล่าให้ฟังเรื่องปลาหายท่านหัวเราะแล้วก็บอกเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่หายได้ยังไงล่ะท่านถาม ต้องเป็นแมวข้างบ้านโน้นไอ้ไหลเสือฉันตอบ ท่านก็ท้วงไม่เอานะใช่มันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องใช่บ้านเราไม่มีแม้แต่หมาสักตัวนี่คะฉันเถียงเออช่างเหอะ ทำไมถึงต้องร้องไห้ด้วยขี้แยจัง ท่านบ่นฉัน โธ่ดาตั้งใจอวดฝีมือคุณพ่อนะคะ เอาหน้าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไปอาบน้ำจะได้กินข้าวอะไรพ่อก็กินได้ทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นปลาหรอก ท่านดุลไหล ไม่ได้ทำอะไรเลยหนูมัวแต่โกรธแมว เห็นไหมไอ้ความโกรธนี่แหละทำลายทุกอย่างแม้แต่เรื่องทำกับข้าวเล็กน้อย ถ้าดาไม่โมโหก็มีข้าวกินไปเดี๋ยวช่วยกันทำมีอะไรในตู้เย็นบ้างล่ะ ดันหลังลูกอีกที ฉันเก็บความแค้นไว้จนวันรุ่งขึ้นคราวนี้ซื้อมาสองตัวใหญ่มากกว่าเมื่อวานขนาดจานเปลได้ทอดจนหอมกรุ่นเหลืองอ่อนเก็บใส่ตู้ตัวหนึ่งที่เหลือเอาฝาชีวางครอบเหมือนเก่าแล้วแอบเงียบข้างห้อง ครู่เดียวก็เห็นกับตาไอ้ลายเสือคงได้กลิ่นนานแล้วและรอจังหวะอยู่เห็นเงียบดีโดดแผลวขึ้นไปเขี่ยฝาชีหล่นก้าวอย่างเร็วเพื่อเข้างับปลาหารู้ไหมฉันไม่เพียงครอบไว้เฉยๆเอากับดักหนูขนาดเครื่องวางลงบนตัวปลา พอมันเหยียบเท่านั้นเองร้องแป้วเสียงดังดิ้นพล่านหล่นจากโต๊ะวางจานหมุนอีกหลายตลบเพื่อให้กับดักที่ติดขาหลุดแต่มันแน่นเสียจนไม่มีทางฉันยังไม่สนใจฟ้าไม่กวาดหวดปับปับปับไม่นับที่กลางลำตัวมันวิ่งลากกับดักปูเลงปูเลงไปติดรั้วหน้าบ้าน ยังไม่หมดความโมโหหยิบได้ลวดเส้นหนึ่งวิ่งตามออกด้านนอกเอามัดปากหมุนจนแน่น มันเอาขาตะกุยจนเสื้อขาดยิ่งโกรธมาก เรียบร้อยยืนพูดกับมันคราวนี้มึงขโมยใครกินไม่ได้อีกแล้ว จากนั้นก็กลับเข้าบ้านไม่เคยเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลย หล่อนหยุดคงทบทวนเรื่องอีก สัมพันธ์ซึ่งฟังอย่างตั้งใจซักเสียงเบา แค่นั้นเหรอ อืมลัดดาส่ายหน้าและเล่าต่อ ฉันลืมไปแล้วด้วยซ้ำจนเกือบเจ็ดวัน ไอ้ลายเสือไม่รู้หลุดจากกรงรั้วไปได้ยังไงเดินโซเซมาหน้าบ้าน ตอนนั้นฉันกำลังจะออกจากหน้าปากซอย จึงใช้เดินเพราะใกล้นิดเดียว จำไม่ได้ว่าไอ้ลายเสือมันผอมมากลวดและกับดักหนูยังอยู่ทั้งสองอย่างขามันเน่าเฟะ จึงรู้ว่ามันยืนจ้องตาฉันเขียวปัดพร้อมขู่ฟ่อฟ่อแต่เสียงค่อยมาก ฉันไม่สนใจเดินผ่านเพื่อซื้อของ คันขากลับพบมันนอนตายขวางประตูรั้ว ก็ไม่คิดอะไรอีกเดินเลี่ยงเข้าบ้านบอกให้คนใช้ไปจัดการนำใส่ถังขยะ จะด้วยเรื่องนี้หรือไม่คะ หล่อนถามสามีซึ่งนิ่งคิดก่อนตอบ ผมเดาไม่ถูกล็อก เอาอย่างนี้จะไปถามท่านมหาที่วัดดู พูดจบสัมพันธ์ก็ขอตัวภรรยาขับรถถึงวัดเล่าเรื่องทั้งหมดให้มหาที่นับถือฟัง ท่านพยักหน้าอย่างเข้าใจจึงแนะนำ เอาอย่างนี้นะอาตมาไม่แน่ใจนัก พอจะเดินไหวไหม ท่านหมายถึงนางลัดดา พอได้ครับจะให้มาหาท่านหรือครับ ไม่ใช่อยากให้ตื่นขึ้นใส่บาตรสักสามวันแล้วกรวดน้ำทุกครั้ง ต่อจากนั้นบอกให้โยมผู้หญิงทำใจให้ผ่องใสนั่งทำสมาธิแผ่ส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรก็คือแมวนั่นแหละดูว่าจะมีผลบ้างไหม โอ้ได้ครับท่าน สัมพันธ์กราบลามหา มาบอกนางลัดดาให้ตั้งใจทำและหล่อนก็ยอมปฏิบัติโดยดีเพราะตามปกติก็ปฏิบัติอยู่แล้ว เป็นเรื่องอัศจรรย์ วันแรกที่นางลัดดาทำตามคำของท่านมหาอาการปวดค่อยทุเลา และสามวันจากนั้นเท้าที่บวมและปวดก็หายเป็นปลิดทิ้ง ทั้งสองต่างดีใจมากสีหน้าสดชื่นโดยเฉพาะนางลัดดาเอ่ยกับนายสัมพันธ์ อย่างนี้จะไม่ให้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษและวิญญาณน่ะเหรอคะคุณคิดยังไงสุดท้ายหล่อนถาม ผมไม่แปลกใจหรอกคิดเหมือนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าไม่ฟื้นความหลังคงทรมานอีกนานเท่าไรก็ไม่รู้ ความพยาบาทอาฆาตนี่มันรุนแรงจริงๆจะไปกราบท่านมหาไหมคะอยากได้ความรู้มากกว่านี้ นางถามสามีซึ่งเห็นด้วย จึงไปในวันนั้นทีเดียวยังโดนท่านมหาแกล้งล้อเมื่อก้าวเข้ากุฏิเพราะคุยบ้างแล้วทางโทรศัพท์ อ้าวไหนโยมสัมพันธ์บอกเดินไม่ได้ไงไม่เห็นเป็นอะไรเลย ทั้งสองหัวเราะเอ่ยซักถามเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณที่ผูกอาฆาตไม่สิ้นสุด มีจริงหรือไม่ท่านมหาไม่กล้าฟันธงทีเดียวแต่คล้ายกับแจกแจงให้ฟัง มันเป็นความจริงเฉพาะคนที่เชื่อถือเรื่องนี้โยมทั้งสองลองไปพูดให้ใครฟังเขาอาจจะหาว่าพูดจาเข้าข้างตัวเองเพราะไม่มีผู้ใดจะพิสูจน์และชี้ชัดลงไปได้ จริงหรือไม่ เอาเป็นว่าหากเชื่อถือก็ทำบุญสร้างกุศลเอาไว้ไม่เดือดร้อนใช่ไหม ครับค่ะทั้งสองตอบพร้อมกันและกระจ่างขึ้นไปอีกลำดับหนึ่งในเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ย้ำอีกครั้งครับทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำกรรมอย่างไรก็ย่อมได้รับผลตอบแทนดังนั้น ขอให้คุณพระคุ้มครอง โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ